สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบอีกแล้วกับ teacher นางค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 วรรณยุกต์สิ่งสำคัญผ่านอักษรค่ะ นักเรียนอ่านเรื่องเสน่ห์ปลายจวักพร้อมทั้งสังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ น้ำผึ้งตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อรีบเข้าครัวไปช่วยแม่ทำอาหาร เช้านี้แม่จะทำอะไรกินคะ น้ำผึ้งถามแม่แล้วหันมายิ้มแล้วตอบว่า เช้านี้อากาศค่อนข้างหนาว แม่เลยทำข้าวต้มร้อนๆ กินกับยำกุ้งแห้ง เต้าหู้ยี้และไข่ตุ๋น ส่วนมื้อกลางวันแม่จะทำเกี๊ยวน้ำของโปรดของลูกดีไหมจ๊ะ วิเศษเลยค่ะแม่ แม่ของน้ำผึ้งทำอาหารเก่งจัง สมกับพ่อชมเสมอว่าแม่มีเสน่ห์ปลายจวัก ทำอาหารกินเอง อร่อยและประหยัดปลอดภัย ได้คุณค่ากว่าไปซื้อของเขากินนะคะแม่ วรรณยุกต์คือระดับเสียงสูงต่ำของคำในภาษาไทย วรรณยุกต์จึงมีทั้งรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์มีเครื่องหมายบอกระดับเสียงอยู่บนตัวอักษรค่ะ สำหรับรูปวรรณยุกต์นะคะ เครื่องหมายที่มีอยู่บนตัวอักษร เพื่อบอกระดับเสียงของคำ มีสี่รูปได้แก่ 1. ไม้เอก เรียกว่ารูปวรรณยุกต์เอกนะคะ หรือไม้เอกค่ะ 2. โท เรียกของวรรณยุกต์โท หรือไม้โทค่ะ 3. ตรี เรียกวรรณยุกต์ตรี หรือไม้ตรีค่ะ จัตวา เรียกวรรณยุกต์จัตวา หรือไม้จัตวาค่ะ การเขียนรูปวรรณยุกต์จะต้องเขียนให้ถูกต้อง โดยเขียนไว้บนพยัญชนะตัวแรกเยื่องไปข้างขวา เช่น ไก่ ม้า โต๊ะ แต่ถ้าเป็นอักษรนำหรืออักษรควบ ให้เขียนไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ เช่นคำว่าอร่อยค่ะ คำที่มีรูปวรรณยุกต์เอก ยกตัวอย่างนะคะ ม้าเหมี่ยว สาลิ่ม ญี่ปุ่น สี่เหลี่ยม ไข่ไก่ ไกล่เกลี่ย ว่ากล่าว แบ่งกลุ่ม สุ่มไก่ ปุยนุ่นค่ะ คำที่มีรูปวรรณยุกต์โทนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เต้าหู้ เสื้อเชิ้ต น้ำค้าง ม้าน้ำ พื้นบ้าน ฟ้องร้อง ร้องไห้ แก้วน้ำ ช้อนข้าวนะคะ คำที่มีรูปวรรณยุกต์ตรีค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ กระเจี๊ยบ บ๊วย โต๊ะ โป๊ะ เจี๊ยวจ๊าว ขนมเปี๊ยะ เกี๊ยวปู โป๊ยเซียนค่ะ คำที่มีรูปวรรณยุกต์ตัดจัตวานะคะ ก๋วยเตี๋ยว โกหรน เก๋ ตี ตัว จ๊ะเอ๋ ขนมโก๋ ปุ้งกี๋ ร้อนจี๋ ปะเดี่ยวค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ คำที่มีเสียงสามัญ ตัวอย่างเช่น บอลลูน เรือนไทยค่ะ สำหรับคำที่มีเสียงเอกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระจาด ดอกกุหลาบค่ะ คำที่มีเสียงโท ยกตัวอย่างเช่น ลูกโลก วาดภาพนะคะ คำที่มีเสียงตรี ละมุด มะพลับค่ะ คำที่มีเสียงจัตวา ของขวัญ หัวขวานนะคะ ต่อไปดูหลักการผันอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์กันนะคะ การผันอักษรสามหมู่ อักษรสูง คำเป็นใช้วรรณยุกต์ได้สองรูป คือเอกกับโทค่ะ เสียงพื้นที่เสียงจัตวาผันได้สามเสียง คือเสียงเอก โท จัตวานะคะ คำตายใช้วรรณยุกต์ได้หนึ่งรูปคือโทค่ะ คำพื้นเสียงเอกผันได้สองเสียงคือเสียงโทนะคะ การผันอักษรสามหมู่ อักษรกลาง คำเป็นใช้รูปวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง5รูป คือเอก โท ตรี จัตวา พื้นเสียงสามัญผันได้5เสียง คือเสียงสามัญ เอก โท ตรี จัตวาค่ะ คำตายนะคะ ใช้วรรณยุกต์ได้3รูป คือ โท ตรี จัตวาค่ะ พื้นเสียงเอกผันได้4เสียง คือเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวานะคะ การผันอักษรสามหมู่ อักษรต่ำคำเป็นใช้วรรณยุกต์ได้สองรูปคือเอกกับโทค่ะ พื้นเสียงสามัญผันได้สามเสียงคือเสียงสามัญโทตีค่ะคำตายสระเสียงสั้นใช้วรรณยุกต์ได้สองรูปคือไม้เอกกับไม้โทค่ะ พื้นเสียงตรีผันได้สามเสียงคือเสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวานะคะคำตายสระเสียงยาวใช้วรรณยุกต์ได้สองรูปคือโทกับจัตวาค่ะ พื้นเสียงโทผันได้สามเสียงคือเสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวานะคะ ตารางเปรียบเทียบการผันอักษร อักษรสูงคำเป็นนะคะ เช่นเสียงเอกคำว่าขากับข้า คาขาข้าขาขานะคะคำตาย สดนะคะ ผันได้คำว่าสดค่ะ อักษรกลางคำเป็น กิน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 นะคะคำตาย กอดกอดกอดนะคะ อักษรต่ำ ยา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 หยาได้คำว่ายายา หยาย่านะคะคำตายสระเสียงสั้น คะกับค่ะค่ะคำตายนะคะ ยากยากนะคะ การผันอักษรคู่ อักษรคู่คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงที่มี 14 ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระชือ ทอนำมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ ในการผันอักษรคู่สามารถผันให้ครบ 5 เสียงได้ โดยนำอักษรสูงที่มีเสียงคู่กันมาช่วยกันผัน หรือถ้าจะผันอักษรสูงให้ครบ 5 เสียง ต้องผันคู่กับอักษรต่ำที่มีเสียงคู่เช่นเดียวกันค่ะ อักษรคู่นะคะ ได้แก่คอควาย คอคน คอระฆัง คู่กับอักษรสูงขอไข่กับขอขวดค่ะ ชอช้างกับชอกระเชอคู่กับชอฉิงนะคะ ซอโซ่คู่กับสอสลา สอบฤษีสอเสือค่ะทอนมุนโท ทบุเท่า ทอทหาร ทอธงนะคะ อักษรสูงได้แก่ทอฐานกับทอถุงค่ะ พอพาน พอสำเภาคู่กับผอพึ่งนะคะ ฟอฟันคู่กับฝอฝาค่ะ ฮอนะคู่คู่กับหอหีบค่ะ ตัวอย่างการผันอักษรคู่ค่ะ อักษรคอควายกับขอไข่ สามัญคือคา เอกคือขา โทคือค่า ตีคือค้านะคะ จัตวาคือขา คาขาค่าคาขาค่ะ ชอช้าง ชอฉิงนะคะ สามัญคือชิง เอกคือฉิง โทคือชิง ชิง ตีคือชิง จัตวาคือฉิง ชิงฉิงชิงชิงฉิงนะคะ อักษรสูงพอพานผอพึ่งค่ะ สามัญคือไพเอกคือไผ่ โทคือไพตีคือไพจัตวาคือไผ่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 นะคะ การผันอักษรเดี่ยว การผันอักษรเดี่ยวคืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่ กับอักษรสูงที่มี10ตัวได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา สามัญผันให้ครบ5เสียงโดยใช้หอหีบมาช่วยนำนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนฝึกอ่านคำที่มีรูปวรรณยุกต์และประโยคพร้อมกันค่ะคำที่มีรูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน ได้แก่คำว่า ฉู่ฉี่ บ้องแบ๊ว ถ้วยฟู ขึ้นหม้อ กุ้งยิง อ้อยอิ่ง คลอเคลีย ป่าชายเลน ภูมิปัญญา พยากรณ์ ไก่ป่า กลางคืนค่ะคำที่มีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน คือ ฝาแฝด ไม้ดัด หมามุ่ย ล้นพ้น วัฏจักร รุ่มร่าม สมบัติ ล้ำเลิศ สะพรั่ง พุทธชาติ วาดภาพ สายไหมค่ะ น้องหนูทำหน้าที่บ้องแบ๊วเหมือนเห็นคนแปลกหน้าคำว่าบ้องแบ๊วซึ่งหมายถึงมีหน้าตาใสซื่อไร้เดียงสา ข้าวชนิดนี้หุงขึ้นหม้อน่ารับประทานคำว่าขึ้นหม้อซึ่งหมายถึงเรียกข้าวที่หุงแล้วพองตัวมากกว่าข้าวธรรมดาว่าข้าวขึ้นหม้อนะคะ เจ้าหน้าที่ในสวนนี้ดูแลไม้ดัดไว้อย่างสวยงาม ไม้ดัดหมายถึงพันไม้ใหญ่นิยมปลูกในกระถางและดัดกิ่งให้มีรูปต่างๆตามที่ต้องการนะคะ พ่อแม่มีพระคุณต่อเราเป็นล้นพ้นคำว่าล้นพ้นหมายถึงยิ่งยวดไม่มีอะไรเปรียบเทียบนะคะ ดอกไม้ในสวนบานสะพรั่งคำว่าสะพรั่งหมายถึงอาการหรือสิ่งอย่างเดียวกันกับจำนวนพร้อมๆกันค่ะ สรุปความรู้นะคะวรรณยุกต์มี4รูป5เสียง การผันคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางและอักษรสูง จะมีรูปเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน ส่วนคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำจะมีรูปวรรณยุกต์ไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ค่ะ เด็กๆพอจะได้รับความรู้เกี่ยวกับวรรณยุกต์นะคะ หากมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้ค่ะ วันนี้ขอจบในการเรียนรู้เกี่ยวกับวรรณยุกต์เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ